สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามลูกค้าเกี่ยวกับเจ้าสมุนไพรคุณหนูกระปุกนี้นะคะสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่ดูคลิปนี้ให้จบวันนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากด้วยจ้า
คำถามแรกค่ะ คุณแม่หลังคลอดทานได้ไหม กำลังให้นมลูกอยู่จะเป็นอันตรายหรือเปล่า
ต้องขอตอบก่อนเลยนะคะว่าคุณแม่หลังคลอดและให้นมบุตรอยู่สามารถทานได้ค่ะเล่าย้อนกลับไปเลยตั้งแต่พี่คิดสมุนไพรคุณหนูกระปุกนี้นะคะพี่ request กับเภสัชกรไปเลยว่าต้องเป็นสูตรกระชับมดลูกขับน้ำคาวปลาหลังคลอดและที่สำคัญคุณแม่ให้นมบุตรต้องทานได้แล้วก็บำรุงน้ำนมด้วยเลยเป็นที่มาของการนำสมุนไพรฤทธิ์ร้อนอย่างเช่นพริกพริกไทยดำขิงแล้วก็ขมิ้นชันใส่ลงไปในนี้นะคะนอกจากช่วยเรื่องน้ำนมแล้วยังช่วยให้พุงยุบหลังคลอดทำให้เผาผลาญดีนะคะน้ำนมพุ่งพุงยุบและไม่อันตรายต่อลูกน้อยทานได้เลยค่ะ
เป็นอาหารเสริมสำหรับวัยทองหรอ ไม่ใช่วัยทองทานได้ไหม
ไม่ใช่วัยทองนะคะแต่กำลังเข้าสู่วัยทองหรือมีปัญหาสุขภาพภายในบ่อยๆเช่นปวดท้องประจำเดือนทุกเดือนเลยอย่างนี้ก็สามารถทานได้นะคะดูแลตัวเองก่อนถึงวัยดีที่สุดจ้า
ดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันจะทานได้ไหม
ดื่มแอลกอฮอล์ทุกวัน ไม่แนะนำให้ทานค่ะลูกค้าแต่แนะนำให้ไปเลิกแอลกอฮอล์ซะเพราะไม่ดีต่อสุขภาพเนาะ
วัยทอง หน้าอกแบน ไม่มีน้ำหล่อลื่น ตัวนี้ช่วยไหม
หน้าอกหย่อนคล้อยน้ำหล่อลื่นไม่มีนะคะเพราะว่าวัยทองเนี่ยเขาไม่สร้างฮอร์โมนเองแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะตัวนี้เขาจะมีโปรตีนเข้มข้นจากถั่วเหลืองแล้วก็ตังกุยที่ช่วยเข้าไปทดแทนฮอร์โมนธรรมชาติที่ขาดหายไปเลยทำให้หน้าอกหน้าใจยังคงเต่งตึงแล้วก็น้ำหล่อลื่นยังคงมีอยู่เหมือนสาวๆความสุขต่างๆก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังหาตัวช่วยดีๆมาแก้ไขปัญหาหรือดูแลภายในนะคะแนะนำเจ้าสมุนไพรคุณหนูกระปุกนี้เลยค่ะหนึ่งกระปุกสามร้อยเก้าสิบเท่านั้นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ประทับใจนะคะแนะนำให้ทานสามกระปุกต่อเนื่องค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองใครอยากได้โปรพิเศษแบบนี้ทักมาเลยค่ะ